สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพาทุกคนเปิดบัญชี Eightcap เอาไว้เทรดคู่เงินฉบับ สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับ มาถึงขั้นตอนแรกนะครับสำหรับวิธีการที่เราจะเทรดกับ Eightcap เนี่ยก็ต้องมาสร้างบัญชีก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ต้องเข้ามาที่เว็บของ Eightcap นะครับอ่ะแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดสร้างบัญชีมุมขวาบนนะครับ ทีนี้พอกดเข้ามาปุ๊บอ่ามันก็จะมาโชว์หน้านี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครมีบัญชีแล้วก็สามารถล็อกอินเข้าไปได้เลย ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็กดสร้างบัญชีเทรดจริงตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับ เพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ชาวลาวนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีกับทาง Eightcap ได้เหมือนกันนะครับ เพียงใช้บัตรประจำตัวหรือบัตรประชาชนอย่างเดียวเนี่ย ก็สามารถเปิดบัญชีเทรดได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยคือผมมีบัญชีกับทาง Eightcap ไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สามารถกรอกตรงนี้ได้เลยนะครับ เอกสารยืนยันตัวตนสามารถอัปโหลดบัตรประชาชนก็ได้เลยนะครับ ง่ายมาก เมื่อล็อกอินเสร็จปุ๊บก็จะมาที่หน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดเพิ่งสมัครมาใหม่ๆเลย ตรงนี้ก็จะไม่มีบัญชีอะไรเลยนะครับ เราก็สามารถกดขอบัญชีเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือกแพลตฟอร์มนะครับ เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า หรือ TradingView นะครับ บัญชีจริงหรือว่าบัญชี demo นะครับ สกุลเงิน อ่ะ สกุลเงินก็เป็น ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ leverage สูงสุดได้ถึง หนึ่งต่อ ห้าร้อย เลยนะครับ ประเภทบัญชีนะครับ ก็มี Standard แล้วก็ Raw นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูประเภทบัญชีเทรดของ Eightcap กันนะครับ บัญชีก็จะมีบัญชี Raw บัญชี Standard นะครับ แล้วก็มีบัญชี Trading View ด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยบัญชี Trading View ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับ Trading View แล้วก็เทรดผ่าน Trading View ได้เลยนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวมาดูการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างแต่ละบัญชีกันบ้างนะครับ spread เริ่มต้นนะครับสำหรับบัญชี Raw ก็คือเริ่มต้นที่ศูนย์ ศูนย์ pip เลยนะครับ Standard เริ่มที่ หนึ่ง pip นะครับ Trading View Account ก็ หนึ่ง pip เหมือนกัน แล้วก็มีคู่ที่ให้เทรดเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับ แปดร้อย บวก ส่วนค่าคอมมิชชั่นนะครับสำหรับบัญชี Raw เนี่ย เมื่อเรามี spread ต่ำนะครับ ก็แลกมากับการที่เราเสียค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ ก็คอมมิชชั่นนะครับ สามจุดห้า ดอลลาร์ต่อล็อตสำหรับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี เอ็น แซด ดี เอส จี ดี แล้วก็ ซี เอ ดี นะครับ ก็คู่เงินตามนี้นะครับ แล้วก็ สองจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อล็อตนะครับสำหรับ จี บี พี แล้วก็ สองจุดเจ็ดห้า สำหรับยูโรนะครับอ่ะส่วนบัญชี Standard แล้วก็บัญชี Trading View เนี่ยก็จะไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ เพราะว่าแลกกลับมาที่ที่ spread เริ่มต้นเพียง หนึ่ง pip ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่า spread เริ่มต้นเนี่ยต่ำมากๆนะครับ เงินฝากขั้นต่ำสำหรับบัญชีรอนี่ก็ถือว่าน้อยนะครับ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับเท่ากับบัญชีอื่นๆเลยนะครับ แล้วก็ขนาดการเทรดต่ำสุดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับ ทีนี้ขอมาเล่าประสบการณ์โดยตรงกับ Eightcap กันบ้างนะครับ หลังจากที่รู้จัก Eightcap มาประมาณ สอง ปีได้แล้วมั้งนะครับ ประมาณปีกว่าๆเกือบ สอง ปีเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่า Eightcap ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฝากเงินก็รวดเร็วถอนเงินก็รวดเร็วนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีอย่างแรกนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือเวลาที่เราออกออเดอร์เนี่ย ไม่ว่าจะช่วงปกติหรือช่วงข่าวเนี่ยก็คือออกได้แบบปกติเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นโบรกเกอร์บางโบรกเกอร์เนี่ย ตอนช่วงข่าวมันไม่สามารถที่จะออกออเดอร์ได้นะครับ อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Eightcap นะครับ อ้อตรง spread เริ่มต้นด้วยนะครับ แม้จะเป็นบัญชี Standard เนี่ย ถ้าเทียบกับโบรกเกอร์โบรกเกอร์อื่น ผมก็ถือว่า Eightcap เนี่ย มีเอ่อ spread เริ่มต้นค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะครับ และที่สำคัญคือกราฟมันเสถียรด้วยนะ แล้วก็ข้อดีตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็มี Flash Trader เป็นคู่มือ เออเป็นเครื่องมือ Flash Trader เป็นเครื่องมือสำหรับเทรดเดอร์ก็คือมันจะช่วยดูออกออเดอร์ช่วยคำนวณล็อตต่างๆ จัดการกับออเดอร์ได้นะครับ อันนี้ถือว่าสะดวกเลยนะครับ มาถึงประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับโบรกเกอร์ Eightcap กันบ้างนะครับ Eightcap เนี่ยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ก็ สิบสี่ ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่ายาวนานนะครับ เป็นโบรกเกอร์เก่าแก่ยาวนานนะครับ ก็คือมีความน่าเชื่อถือนั่นแหละ เปิดมายาวนานนะครับ เป็นโบรกเกอร์จากออสเตรเลียเนาะ ก่อตั้งที่เมลเบิร์น มีใบอนุญาตอยู่ระดับสูง สี่ ใบนะครับ ก็คือนี่นะครับ มี ASIC เอฟ ซี เอ ไซเซก แล้วก็ เอส ซี บี นะครับ ที่สำคัญนะครับ Eightcap เนี่ยเขาแยกเงินนะครับ แยกไว้กับธนาคารเลยนะครับ เงินเก็บของนักลงทุนนะครับเขาเอาแยกไว้เลยนะครับ แล้วก็เป็นโบรกเกอร์ที่ส่งคำสั่งของเทรดเดอร์เนี่ยเข้าสู่ตลาดโดยตรงนะครับ ก็คือไม่ได้เก็บไว้กับตัวเองนั่นเองนะครับส่งเข้าตลาดเลยนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ มากมายนะครับ เช่น เอ ไอ Economic Calendar แล้วก็ Flash Trader นะครับ สามารถเทรดบนแพลตฟอร์ม TradingView ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับเทรดเดอร์ชาวไทยแล้วก็เทรดเดอร์ชาวลาวนะครับ ก็คือ Eightcap เนี่ยเขามี support ที่ให้บริการอย่างมืออาชีพเลยนะครับสำหรับของคนไทยก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท Eightcap เลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเปิดบัญชีก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ